ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาใจกว้างค่ะ
ครับกระผมนายปิยพงษ์จันกาวีครับ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรามีรายการแปลกใหม่ไม่เหมือนใครค่ะ
ใช่แล้วครับ
มา ตะลุยที่บ้านไร่นะคะ ก็คือรายการตะลุยบ้านไร
ใช่ ตะลุยบ้านไร่
่
ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยนะคะ
อยากรู้ไหมครับเป็นกิจกรรมอะไร
ใช่ค่ะ ไปชม teaser กันเลยค่ะ
อ่าไป
ของฉันไป ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไร ก็เธอคือผู้ต้องหา อย่างไม่ต้องสงสัย ฉันยังไม่ได้ทันได้ทำอะไร เธอมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ขอยืนยั
กิจกรรมอย่างแรกที่เราจะไปทำนั่นคือ นี่เลยค่ะ
ดูเลยครับ นี่นี่เห็นไหมครับ
ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าจะทำอะไร
สงสัยนะครับว่าเราจะมาทำอะไร
เราไปทำอะไรกันคะคุณมอส
ทำอะไรเนาะก็คือไป
งมหอ
หอยนั่นเองครับ
ย <laughs> ใช่แล้วค่ะ
งมหอยครับ
ความผิดนี้มันร้ายแรง เกินที่จะปล่อยไปก็รักฉันดันไปอยู่กับเธอเผลอนิดเดียวใจหายไปอยู่กับโจร
ก็คือวิทยากรของเรานะคะ
ก็คือ
ก็คือคุณแม่
แสงดาวจันกาวีนั่นเองครับ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งด้วยนะคะ
สวัสดีอีกครั้งด้วยนะครับ
ค่ะยัง
ก่อนอื่นนะครับกับผมก็ขอ แปลงร่างก่อนนะครับ เพื่อจะลงไปงมหอยนั่นเองครับ
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ เรามาพบกันในรูปแบบใหม่ อีกในเบรกหน้าค่ะ
ครับตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมและเสร็จแล้วนะครับ เราไปทำภารกิจแรกกันเลยก็คือ
งมหอย
งมหอยนั่นเองครับ มาเลยครับ ขอเชิญคุณ วิทยากรลงเลยครับ ครับเราก็ได้หอยเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารนะครับ แล้วติดตามในภารกิจต่อไปได้เลยครับ
ขอยืนยันว่าเธอนั้นใช่ไม่ใช่ใคร ชี้ตัวได้เลยว่าเธอคือโจรขโมยหัวใจ
ค่ะ และภารกิจที่สองของเรานะคะคือสอยมดแดงนั่นเองค่ะ
ครับ ก็คือการสอยมดแดงนะครับ เพื่อนำไปประกอบอาหารนะครับ ก็เป็นการสอยมดแดงก็เป็นวิถีชีวิตของหนึ่งของชาวบ้านไร่นะครับ ก็คือจะมีในช่วง หน้าร้อนนะครับ ก็คือปลายฝนก็คือจะเข้าหน้าร้อนนะครับ ก็คือสามารถนำไปประกอบอาหารได้ แล้วก็นำไปขายได้ด้วยนั่นเองครับ
ขายนี่ส่วนมากจะขายโลละเท่าไหร่อะคะ
ส่วนมากก็จะขายเป็นเขาไม่ขายเป็นโลนะครับ เขาขายเป็นจานเล็กๆอะครับ
อ๋อ
จานเล็กๆก็ประมาณจานละสิบบาทอะครับ
โอ้ถือว่าถูกมากเลยนะคะ อย่างนี้
ใช่แล้วครับ
ถ้าใครไม่เคยลองชิมเนี่ย ต้องลองซื้อมาชิมได้แล้วนะคะ
ใช่นะครับ
ค่ะ แล้วเราก็ไปเก็บไข่มดแดงกันเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่การเสียเวลาค่ะตามมาเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เราจะมีวิธีการเก็บการสอยยังไงนะครับ ก็ตามมาเลยครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าดูยังไงคือรังไข่ของมดแดงนะคะ
ก็มันจะมี
เยื่อขาว
อ๋อ เป็นเยื่อขาวๆ ก็คือปกคลุมรังของมันไว้นะครับ
ๆอ๋อ
แต่ถ้าจะไม่ถ้าไม่มีเยื่อขาวก็แสดงว่ามันออกไปแล้วนะครับเองครับ
อ๋อโอ้
เรา ครับสำหรับอุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสอยมดแดงนะครับ ก็คือ ก็คือถุงนะครับ
ก็เอาแป้ง อืมเป็นลักษณะไหนคะ
เนี่ยครับก็คือ เราก็จะเอาไม้คล้องตรงนี้นะครับ นี่เอาไม้คล้องตรงนี้ เพื่อจะให้รังมดแดงตกใส่ใน ที่เราเตรียมไว้อะครับ
อืมอันนี้ใช้กระสอบมาทำไหมคะรีไซเคิล
ใช่ก็คือเอามารีไซเคิลนั่นเองครับ
อืมค่ะ
เรามาถาดเอาก็มาถาดใส่ ถาดเราก็เอามาใส่ไข่มดแดงนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้แป้งเพื่อให้แม่มันไปไหนไม่ได้นั่นเองครับ
โอ
แป้ง้ข้าวเจ้ามีประโยชน์ไว้ทำไมนะครับ ก็คือเราต้องใส่
อย่างที่บอกอืม
ใส่ข้างล่างของกระสอบไว้นะครับ เพื่อว่าถ้าเราสอยมาสอยมดแดงลงมาแล้ว
ค่ะ
เออ จะทำให้แม่มดแดงอ่ะ กัด กัดไข่ จะทำให้ไข่แตก และจะทำให้แฉะ จะทำให้ขายไม่ค่อยได้ราคาแล้วก็เลยก็ต้องเอา
อืม
แป้งใส่อะครับ
เป็นไงค่ะ
ครับ ไข่มดแดงก็อยู่ในถุงนี้
ค่ะและเหนื่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปประกอบอาหารกันค่ะ
ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจที่สองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ภารกิจต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามในภารกิจที่สามเลยค่ะ
โย่
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาล้างดินออกจากตัวหอยนะคะเพื่อที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะแค่ใช้ตะกร้าแล้วก็เอาหอยไว้ในนี้ก็ขัดขัดขัดไปค่ะ นี่ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่ไหม แล้วเราต้องเอาหน้าอย่างนี้มันออกไหมคะ
ใช่ ต้องเอาหน้ามันออกด้วย
ข้างหน้ามันกินไม่ได้นะคะตรงตรงตรง
ครับตอนนี้เราก็ จะมาตำน้ำพริกแกงหอยกันนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบก็คือมะแขวน เม็ดผักชี
ใช่
ตะไคร้ หัวหอมและพริกนั่นเองครับ
อืม
นะครับ มาเลย
พอละ
ใส่เยอะใช่ไหมครับอันนี้ ตำนะครับ ครับวันนี้ก็ เราก็เอาน้ำพริกใส่ในหม้อแล้วนะครับรอจนน้ำเดือดนะครับเราจึงสามารถใส่หอยได้นะครับ
เป็นไงคะน่ากินมากเลยใช่ไหม นี่นะคะก็จะมีเป็นส้มตำแล้วก็มีเกาเหลานะคะแล้วก็นี่คือ
ครับ อาหารจานหลักของเรานั่นเองนะครับก็คือแกงหอยที่เราไปงมมานั่นเองครับ
ใช่ค่ะอืม
นี่ ทำเสร็จพิธีเสร็จแล้วแกงหอยขมนั่นเองครับ
ค่ะและนี่คือทั้งหมดก็คือภารกิจสุดท้ายของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ขอลาอย่างเป็นทางการเลยดีกว่านะคะก็คือลารายการตะลุยบ้านไร่
ใช่แล้วครับ บ้านไร่นั่นเองครับ
เราขอตัวไปจัดการกับอาหารกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ